สวัสดีครับวันนี้สิมาแนะนำ dimmer นะครับ ตัวหรี่ไฟ 1,600 วัตต์นะครับ ใส่กับ ที่ใส่กำลังไฟได้นะครับ ตัวอย่างที่ผมจะมาทดลองก็จะมีหินเจียกับเครื่องเป่าลมนะครับ แล้วก็โต๊ะเลื่อย จะเป็นตัวเลื่อยว่ามันจะใส่อันใดได้แน่นะครับ ตัวนี้กล่องมันก็จะมีเขาจะเขียนบอก 1,600 วัตต์แล้วครับ ใส่กับหลอดไฟเครื่องเป่าผมหม้อหุงข้าวจิ๊กซอว์ แล้วก็สว่านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มและลดไฟนะครับ มีปลั๊กอันนึง อันนี้ตัวฟิวส์มัน ตัวฟิวส์นะครับ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิด ก็สิมาลองเบิ่งนะครับ หินเจียเสียบปลั๊กแบบที่ผมเห็นแล้วครับหินเจียเสียบใส่ตัวนี้ ตัว dimmer นี่เสียบใส่ปลั๊กไฟบ้านเฮานี่แหละครับ พอเปิดสวิตช์แล้วมันจะมีไฟอยู่นิดนึงนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้มันจะมีไฟอ่อนๆอยู่นิดนึงเฮาทันได้เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเฮา หินเจียที่ผมใส่นี่เฮาต้องเบิ่งก่อนนะครับ ตัวนี้มันอยู่500วัตต์500วัตต์คือใช้ได้ คือว่าฟิวส์บ่ขาด อันนี้คือเปิดผมสิลองให้เบิ่งนะครับ มันจะมีไฟแจ้งเก่าๆนะครับตัวนี้ แล้วจะเร่งให้เบิ่ง จะเป็นเสียงอ่อนๆก่อนนะครับ ที่แรกนะ หินเจียพวกนี้มันผ่อนเองบ่ได้นะครับ คือแห้งคือแห้งตลอดเลย บางรุ่นจะมีเกียร์มันอยู่นะครับ บางที่เขาก็บ่ได้ต้องการใส่ไว้ได้หินเจีย คัดไม้คัดมีดคัดแล้วแต่ ก็สิใช้งานบ่ยากนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเฮาก็ต้องเบิ่งว่า มันเกิน1,600วัตต์บ่ ตัว dimmer เฮามัน1,600วัตต์1,600วัตต์ อันนี้คือเครื่องเป่าลมนะครับ เครื่องเป่าลมมันจะอยู่ที่800วัตต์นะครับ800 W นะเขาสิเขียนไว้ แล้วก็เสียบใส่คือกันล่ะครับ มีปลั๊กอยู่ตัวเดียว เครื่องเป่าลมก็จะได้คือกัน เครื่อง เป่าลมร้อนนะครับ พวกร้านเสริมสวยพวกนั่นพวกพัดลมนี่ก็ได้เบิดแหล้วครับ พวกมอเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ไฟสปอตไลท์นี่กำลังวัตต์สูงๆนี่บ่ได้นะครับ ที่มันเกิน พวกไฟหลอดใส่ ไฟฟ้าไฟหลอดใส่หลอด LED นี่ น่าจะมีกระพริบเนี่ย ก็ใช้งานปกติแหล้วครับว่าเขาเร่งสุดแล้ว เครื่องเป่าลมของผมมันเครื่องหน่อยนะครับ800วัตต์ ก็สิเป็นส่วนต่อมาเป็นโต๊ะเลื่อยเนาะครับโต๊ะเลื่อยนี่มันจะใส่บ่ได้เนาะครับ เพราะว่ากำลังไฟโต๊ะเลื่อย ของเครื่องนี่มัน 2,000 วัตต์นะครับ Dimmer เฮามันแค่ 1,600 วัตต์นะครับ มันก็มีหลายรุ่นนะครับแฮงอันวัตต์หลายมันแฮงแพงขึ้นพวกเป็นวงจรมันก็มีเฮาเอามา แต่งเอาก็ได้ถ้ามีความรู้พอว่า เฮาก็เรียกเบิ่งกำลังวัตต์มันใส่ได้จักวัตต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเฮาอยู่เรือนมันจักวัตต์ เฮาก็เรียงเบิ่งส่ำนี้แหละครับเพราะว่าถ้ามันเกินฟิวส์มันจะขาด นะครับในฟิวส์ตัวนี้มันจะขาด แต่ส่วนมากเครื่องใช้ไฟฟ้านำบ้านเฮาใส่ มันบ่เกินนี่หรอกครับส่วนมาก เอาไว้ใส่กับหินเจียเหมาะกับหินเจียพวกมอเตอร์ทุกส่วนนะครับ เอาครับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับสวัสดีครับ